สิเตอร์อยู่จะเข้าเด้อจะเข้าเด้อ จักน้อยจักน้อยสิเตอร์ให้อยู่ โอ
โอ้ยฝนแหงตกแหงลง
้ยแล้วมันคือบ่เนาะเนาะ
ไปใส่เบิดเนาะ
ตาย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 
จะจะได้เฮียบ่เนาะบุญบังไฟ
เสียงผู้ใดก็เป็นคุณคุณห้านี่
เอา
โอ้เสียงไผละบัดเนี่ย
ท่านนายกตัวนี้แม่ สวัสดีครับท่านนายก
อ้าวอ้าว สวัสดีครับ
เป็นจังใดเนาะครับอ้ายคือมายืนอยู่จังที่ฝนแหงตกแหงลงอ้ายคือบ่เขาผมครับเดี๋ยวมันสิบ่สำบายเด้
ปาดอ้ายแล้วว่ามันเสียงผู้ใดคือเป็นคุณคุณสนองบัดเดแท้แม่นพิธาลูกยายบุญเพ่งตอนนี้แม่แม่นบ่
แม่นละครับอ้าย
ปา ดติโท
ผมเป็นประธานผาปานับว่าเป็นพลาเนาะอ้ายเฮาได้พอกันต่างคนกับต่างเติบใหญ่ก็ได้ไปต่อสู้ตามเส้นทางชีวิตของเจ้าของบ่ได้พอกันโดนแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นละพิธาโอ้ยตอนซ่อนเอง ดีใจหลายไอ้พ่อน้อง ลูกของละอ่องสี ปานสติน้อสาวจะแม่นขาวนอนอง
ว่าจังสัน
อ้ายท่านว่าทรงสายตาแนวจ้อง มองเธอสิเธอปวง
จอกคักหลาย
โอ้น้อดวงดอกสอน มาลำฟ้อนก่อนละน้อง
โอ้ย คนอหย่างว่าปากหวานแท
โอ้
้
บอกปากเคยซิมเลยบอกพี่ท่าปากหวานพะนะ บอกปากเราเคยซิมเสือได้เดี๋ยวนี้
แม่นอ้ายลืมสั้นบอ
เริ่มอย่างน้อบัดนี้น้อง
ฝนตกบ่ทันเศร้า เข้ามาไปหลบฝนอีกบ่ดนก็คงเอื้อน
น่านเอื่อนแถบูฝนกระเดยเป็นแนว
อีกอันหนึ่ง น้องสิน้ำหาเพื่อนเทิงไทยเฮือนน้องกับแม่ ลงกันแต่เศร้าเศร้า
อ๋อ
ฝนเศร้าแล้วจังพบกัน เด้อพี่เด้อ
ปาติโทพิธา เฮานี่ก็บ่ได้พอกันโดนแล้วเนาะพิธาเนาะ
แม่นอยู่อาย
เจ้าคือทรงขาวทรงผู้ดีเห็ดจูนปูนอยู่แถวพิธา อุ้ยเป็นตะอ่อนซ่อนให้
เศร้าในอายเศร้าแน่
เอาไม่หยังล่ะ
ข้ามกะขาวสองข้ามกะขาว ไม่ยอมตั้งแต่พี่ท่าอยู่นี่พี่ท่าก็อยากอายเป็นอยู่ได้อาย
โอ้ยสิมาอายหยังเนาะพิธาแนวคนหุ่นจักกันเนาะสิอายเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ก็อยากอายคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ยเนาะว่าแต่พิธานั่นไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดนเป็นจังไดแน่สำบายดีบ่พิธา
พี่ท่าสบายดีอยู่อายว่าแต่อายนั่นล่ะเป็นจังใดคือจังได้ยินข่าวว่าเป็นฮอดนายกละเด้ซุมือเนี่ย
โอ้ยพิธาเอ้ยเป็นนายกนะสิเป็นหยังพิธาเวียกการเวียกงานอายนั่นหลายหลายมีน้องมีนุ่งก็บ่เป็นอกเป็นใจบ่ซอยการซอยงานอายเลยซะเด้เดี๋ยวนี้อายก็เลยว่าอยากหาคนซอยอยู่เด้
มาแม่เอ้ยมาแม่ โอ้ย
เบิ่งอ้ายเฮาทำไม
สิมาอยากหาคนซอยหยัง
ถ้าที่อยากบอก นำกวนมาเห็น
ได้เวลาเปิดการเปิดงาน
มา
ว่า
แล้วดิ
ทำเป็นเฮ็ดตาสม
เออ
หมอลำมา
ตาหวานใส่หลายพอโมเป็นคนซอยบักหลายพะโทบ่
เฮ็ดอีหยังอยู่ละนายซะ
บ่มีดอกพิธากระเบาไปเนาะ
บอกคนดู
ดีล่ะอ้างว่าเจะของเป็นนายกหน้าด่านกูละเมื่อย
คิดพ่อสมัยตะกี้เนาะพิธาเนาะคิดพ่อสมัยตะกี้จะเป็นมวนคักซะ
ว่าจมไปยังไงเอ่ย
ถ้าไปจามแล้ว
ไปแต้มหมู่กลุ่มน้ำ
คนไปการ
ตกใจ
กันจะจือได้บ
เปิดงานเจ้าของ
แม่นอ่ยู่
จือได้
ไอ้
มึงหามึงเอ้ยกำลังเขาได้เขาเข็มตกใจเบิดเอาโลดเฮ้ยเนาะสิงหาคือเปล่ามากครับแต่ฮะ
โอ้บ่เบาจังไดละไอ้มันได้เวลาเปิดการเปิดงานแล้วข้าจะบอกว่าน้ำมูอยู่หันละ
เออ
เลือกกันให้เว้านี่มันบ่ได้พ่อกันดุลซะได้เดี๋ยวเนี้
ซ่าอยู่ผู้เดียว
ผู้ใดล่ะไอ้
อืม บักพิธาลูกยายบนเพชรจะเจอได้บ่
เนี่ยทั้งใด
อืมพิธาดีพิธาได้เนี่ย
สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ครับ มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆไว้ไว้มาเบิ่งใกล้ๆ
น้องเมืองนอก พ่อพ่อกันโดน
ว่าได้
แลนเหรียญน้ำมันแต่หน่อยว่าไอ้
สวัสดีครับอ้าย
อืม
โอ้ย
มันภูเขาภูไข่น้องมันนั่นแหละพี่พี่
สอกใส่ตลอด
อ้ายอันนี้ตัวเนาะ
ไอ้
ตาเหลี่ยม
แนวไหนซะได้เดี๋ยวนี้
เออแล้ว ก็ว่าอย่างเออไปยังไง
โอ้ยสบายดีอยู่เอ้ยเจ้าเป็นจังไหนเนี่ย
ขาวข้าวเงากัด
อ้าวว่าได้พ่อกันโดนไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่หูติ
เอาหูยัง
ใหญ่ทอง
ฮะ
ฮะ
ห้อง
สองโต
ท้องน้ำไผ่
สองตัวโอ้ย
แม่น
อาจารย์คอยจอกในเด้อ
เออ
เอาหลังอ่าน
โอเค
เออ
พอบรรลุมาเอา
คอยจะไปเฝ้าปลาพริก
บ่เป็นคนบ่ไอ้
อย่ามากัดเด้อ
ตัวมากอันนี้ละพี่ท่า
ครับอ้าย
เออ
ทางพุ่นเพิ่นกำลังสิเซิงบังไฟ
ตามเต้าตามเต้ากัน
แต่ว่าตอนนี้นะเพิ่นทาอ้ายผู้เดียวมันในเวลาเปิดการเปิดงานละอ้าย
แม่น
ถ้าไอ้ไปเปิดการเปิดงานสิถ้าผู้เดียวติดตอนเนี่ย
เจ๊กับเก้าคุณได้น้อย
ผู้เดียว
โอ้ไปไปไปสนามเฮามาเนี่ยไปป้อนบนบังไฟน้ำกันเนาะพี่ท่าเนาะ
ได้
ปีนี้เป็นตะมวนครับเนาะคนมาหลายหลายหลาย เอาป้อนเด้อมาในผู้ใดเกี่ยวเต้ย ตานะจนให้เราเรียนยาวมาก่อนมาเปิดสิเห็นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชว์กับด้วยผู้สาวคนสวยย้อนมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นเมื่อก็ขาอ่อนหน้าทองแม่ขาวจนพอแล้วจะ สวยผู้ใดที่ว่าเขาหาว่าพอเรียบร้อยแต่ความเห็นไอ้คนต้องต้อยขอบคุณอร่อยหลายๆเติมยินดีเด้อยินดีเด้อเห็นแล้วเพอเบิ่งตาข้างเมื่อตาข้างยังสถานในจอบบึงแต่ว่าหากบ่ได้ บ่ได้ยันตีอายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยันตีอายว่าบ่ควร ขอบคุณพี่ปิงปิงด้วยนะครับ สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อ้ายบอกนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเหลือยันยานหนาวสั่นเป็นหวัดเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวได้รูปพอช่วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาผู้ยากไร้ บ่ไม่รู้ว่าผู้ร่วมเกินชมตัวดังจิตใจแค่มองก็เป็นกระใสเสริมแรงให้ใจยืนสู้งา บ่เป็นบ่ปัน บ่เป็นบ่ปันบ่าวดังนั้นคืออายคืออายสาวคนไข้เพิ่นไก่ห่างเห็นนำทางแต่ยางบิน ยางบินคือเอ็นอายบ่เป็นคน บ่เป็นคนคือเอ็นอายบ่เป็นคนเออ
เฮ้ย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 
โลกนี้กลายหมดเพราะว่ามีคนรักถึงกลอยความรักมันสาวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา เหตุคนคืออายได้รู้ว่าโลกเลี้ยงสูงพาลืมใจลืมปัญหาวันละเวลาก็เกิดพอ ที่ยืนนอนที่ยืนนอนแต่ก็ยังพอ ต้องเอาไว้อย่าเปิดลายอายเป็นห่วงอย่าสูงใจบอกพวง บอกพวงเขาปองได้ระวังทาง ระวังทางเขาบอกได้ระวังทาง ให้ระวังสาวอย่าลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวอย่าลอยระวังเด้อ ขอบคุณคุณปิงปิงด้วยนะครับเอาพี่เอหน่อยอยู่ใส่น้อน้องพระเจ้าประกาศหาอยู่นี่มาเด้อมาเด้อ
ใครไหนเอ่ยเคยเห็นใจเรามีหรือเปล่าผู้คอยเข้าอกเข้าใจ ส่งฝากจากท่านชาวบ้านต่างรู้ว่าเราเป็นชายเป็นเพียงโครงสร้างร่างกายส่วนจิตใจของเรากลับกันเพศผมเป็นชายหัวใจเป็นหญิงเต็มตัวยังไร้ครอบครัวทั้งที่มีแฟนผูกพันผู้ที่เรารักรอแสนมาดแมนเต็มขั้นเป็นไม้ป่าเดียวกันแต่เรื่องพี่น้องคือความพอใจ เป็นไปไหนของมันเป็นไปเฮานี่กับปอยถ้าเรื่องเล็กน้อยพอน้อยเขาใส่ใจเอาเรื่องอายไปเรื่องในสุโขยอมนุ่มเจบ่โตอ่อนลงเบิดเอาแห้งคำตาผู้ของแก่เฮาสาวเจ็บเจ็บก็ต้องสุขสุขท่าไผว่าบ่ยันใจเอ่ยบ่แค่แค่บ่แท้ก็มีแน่มีดีต้องหาวิธีที่ห่วงหมอนตอนไอบ่พื้นใจหักมีเต็มร้อยบ่เบาได้ร้อยคือสาวถิ่นสามตาสาวบ่เพียสองจังน้องกาท่าอาสาสู่เจ้าสู่ ทาง น้องจะขอขอนำจะผู้คำตอบทินบ่ต้องการได้ยินคำว่ากันยิงกันนะน้องนี่น้องบ่แม่นพะเทืองลงทางจิตใจน้องหนูเป็นนางบ่หมายไปทางกระดำ